ข่าวกิจกรรมวันบวร บวรราชธานีอโศก ประจำวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน 2566 เป็นการลงฐานงานร่วมกันของผู้ใหญ่และนักเรียน พร้อมกับบูรณาการการศึกษาในฐานงานไปด้วย แต่ละคุ้มสีมีกิจกรรมดังนี้ค่ะ สีส้มไปถางหญ้าที่แปลงมันสำปะหลังพิรุณ2ที่บ้านคำกลางพบกับอาร์ตี้ค่ะ
วันนี้มา ทำรุ่นมันสำปะหลังอะค่ะ มาดายหญ้าก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหญ้ามันโตกว่านี้เนี่ย มันจะต้องใช้เวลาแล้วก็ยาก เพราะว่ารากมันจะอย่างลึกแล้ว เหมือนกิเลสเรา เราต้องรีบถอนตั้งแต่เนิ่นๆอะไรประมาณนี้นะคะ
สีแดงและสีม่วงไปปลูกซ่อมกระชายและถางหญ้าที่แปลงกระชายบ้านคำกลางพบกับอาปะซึ้งบุญค่ะ สีชมพูไปขุดมันเทศที่สวน 255 และนำมันเทศที่ขุดได้ส่งต่อไปคัดที่เฮือนฟั่นเซียวโดยมีอาจารย์ดั่งชัยนำทีมค่ะ สำหรับสีเหลืองไปช่วยกันคัดมันเทศที่เฮือนฟั่นเซียว ซึ่งเป็นมันเทศที่ส่งมาจากสวน 255 เมื่อคัดแล้วนำไปกระจาย 3 ที่ค่ะ คือบ้านราชช็อป อุทยานบุญนิยม และเข้าโรงครัวค่ะ ทั้งหมดนี้คือกิจกรรมวันบวรของบวรราชธานีอโศก เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ข่าวบ้านราชช๊อปแปรรูปมันญี่ปุ่น วันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ที่โรงแปรรูปตรงข้ามเฮือนตลาด ท่านสิทธมาศชาวชุมชน และอาชัยผู้ดูแลฐานงานแปรรูป ได้มาช่วยกันแปรรูปมันญี่ปุ่นที่ได้มาจากนักเรียนชั้นม.2 นักเรียนสมุนพระราม ที่ช่วยกันเก็บจากสวน 255 โดยนำมันญี่ปุ่นมาล้างดินออกให้สะอาด ปอกเปลือก หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วนำไปอบ ก่อนจะนำไปแปรรูป บดเป็นแป้งมันญี่ปุ่นไร้สารพิษ
สาเหตุของการต้องแปรรูปเนี่ยก็คือเราจะเก็บวัตถุดิบไว้เนื่องจากมันที่กู้มาจากแปลงแล้วเนี่ยครับมันมีอายุ ได้ไม่นาน ถ้าเรากู้มาภายใน 5 วันมันจะเสียหมดเลย เป็นขี้เหล้าหมดเลยนะครับ เราก็เลยเร่งแปรรูปให้มันเป็นรูปแบบของแป้งนะครับ อันนี้ก็จะเก็บไว้ได้ข้ามปีเลย อันนี้ก็คือจะมาลดความเสียหาย ไม่นั้นเนี่ยก็คือจะเสียหายทั้งหมด แป้งที่เราแปรรูปออกมานะครับ ก็จะมีส่วนหนึ่งนำออกไปจำหน่ายนะฮะอยู่บนบ้านราชเมืองเรือช็อป นะฮะก็จะเป็นขายออนไลน์ สั่งซื้อได้ก็จะมีทางบ้านราชเมืองเรือช็อปเราสามารถพิมพ์ลงไปใน Google ก็ได้นะครับใน Google ก็จะมี search ขึ้นมา ซึ่งเขียนว่าบ้านราชเมืองเรือช็อปหรือว่าจะเป็นไลน์ก็ได้จะมีทั้งเพจและทั้งไลน์สามารถพิมพ์ชื่อนี้ได้นะครับ ก็จะเจอเข้าไปในระบบการซื้อได้เลยครับ
ในงานนี้ชุมชนจะได้รักษาผลผลิต ลดการสูญเสีย และยังสามารถแปรรูปมันญี่ปุ่น ส่งขายออนไลน์ได้ ทำให้มันญี่ปุ่นที่ปลูกในชุมชน เก็บมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด
ข่าว ความคืบหน้าการบูรณาการการศึกษาบูชาพ่อ
ที่บวรราชธานีอโศกในวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน 2566 เวลา 6:30 น.ถึง 8:30 น.โดยประมาณ เป็นวันบวรวันแรกที่จัดให้มีการบูรณาการการศึกษาของนักเรียน ครั้งนี้เป็นการบูรณาการของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2ของโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกทำกิจกรรมเก็บมันเทศที่สวน 255 ร่วมกับท่านสมณะท่านสิกขมาศและผู้ใหญ่ในชุมชนในคุ้มเฟส 1โดยมีครุวิชาการครุฐานงานร่วมกิจกรรมอย่างใกล้ชิดสามารถบูรณาการวิชาการต่างๆครบ 8 สาระวิชา สีสันการร่วมกิจกรรมวันบวรของเด็กๆเปลี่ยนไปก่อนการลงงานครูให้ความรู้ด้านวิชาการเรื่องมันเทศขณะลงงานก็มีการกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้กระชับขึ้นทำให้ห้องเรียนห้องนี้น่าเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะนักเรียนไม่เพียงแต่จะเรียนรู้แต่กับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันยังมีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาไปร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษาจึงเป็นสิ่งที่เติมเต็มสีสันของการบูรณาการครั้งนี้ได้มากเลยทีเดียวค่ะ อาจารย์ดั่งชัยช่วงชิงอดีตผอ.โรงเรียนกุดเสถียรจังหวัดยโสธรผู้ให้คำปรึกษาได้สรุปการบูรณาการครั้งนี้ดังนี้ค่ะ
ครับสำหรับความคืบหน้าของการจัดบูรณาการครั้งที่2นะครับเท่าที่สังเกตก็จะเห็นว่า 1สำหรับ ครูผู้สอนเนี่ยจะเริ่มเข้าใจในกระบวนการนะครับในการจัดกระบวนการเรียนรู้ดีขึ้น จัดกิจกรรมแบบมีความมั่นใจขึ้นนะครับแล้วก็มองการวางแผนการจัดกิจกรรมให้เด็กเขามีความสุขในการเรียนรู้ได้อย่างไร ดีขึ้น แล้วการเชื่อมโยงระหว่าง จุดประสงค์การเรียนรู้ของแต่ละกลุ่มสาระก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็มันมีการแชร์กันด้วย ผมสังเกตเห็นว่าเวลาเราประชุมกันนี่อย่างสมมติว่าครูคนนี้ดูแลคณิตศาสตร์อย่างนี้แต่ท่านมองเห็นเลยว่าสังคมศึกษาควรจะ บูรณาการอย่างไรก็มีการแชร์ก็มีการแลกเปลี่ยนกันฉะนั้นการบูรณาการกันก็จะเริ่มจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแชร์ความคิดแชร์ประสบการณ์มันก็จะทำให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาของวันเดียวกัน ได้มีการประชุมสรุปผลของการบูรณาการร่วมกันโดยภาพรวมแล้ว ทำให้ทั้งครูและนักเรียนได้ประโยชน์จากการบูรณาการและกระบวนการเรียนการสอนก็น่าเรียนรู้มากขึ้นค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นในการประชุมชุมชนของบวรราชธานีอโศกในเย็นวันอังคารที่ 27 มิถุนายน ยังได้ให้เวลากับการนำเสนอการบูรณาการการเรียนการสอนมากเป็นพิเศษ เพื่อกระตุ้นให้ชาวชุมชนมีบทบาทในการบูรณาการร่วมกับทางโรงเรียน ในวันนั้นอาจารย์ดั่งชัยได้นำเสนอกิจกรรมการบูรณาการของโรงเรียนกุดเสถียรให้ชาวชุมชนร่วมรับชมด้วยค่ะ ทั้งหมดคือความคืบหน้าของการบูรณาการการศึกษาของบวรราชธานีอโศกในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ
ข่าว สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ตรวจเยี่ยมคลินิกแพทย์แผนไทยบ้านราช
เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 45 นาทีของวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายน 2566 ที่เรือม่วง คลินิกแพทย์แผนไทยบ้านราช เภสัชกรหญิงสรินทร์สำอางเนตร และคณะสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี มาตรวจเยี่ยมงาน การมาครั้งนี้ทีมคลินิกแพทย์แผนไทยบ้านราชให้การต้อนรับค่ะคุณหมอแตงไทยได้คิดดวงวงศาให้รายละเอียดไว้ดังนี้ค่ะ
ตอนนี้เราได้รับการตรวจประเมินผ่านมาแล้ว เราก็อยากให้คือพูดถึงแล้วเนี่ยเราทำงานมาหลายปีนะในเรื่องของสุขภาพ เราก็มาเห็นโครงการนี้เป็นโครงการที่น่าจะต่อยอดให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพที่เรา บ่มเพาะเรื่องสุขภาพเรื่องการดูแลตัวเองเรื่องอาหารเรื่องอะไรเนี่ย เราก็อยากนำเสนอสู่สาธารณะ ทีนี้พอมีโครงการ ด้าน เชิงท่องเที่ยวเขาก็จะเอาเชิงท่องเที่ยวนี้มาเพื่อจะ ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่า มันน่าไปนะได้ทั้งได้ไปเที่ยวด้วยได้ทั้งสุขภาพด้วยเนี่ย
ด้านเภสัชกรชำนาญการหญิงสรินทร์สำอางเนตรและคณะได้ให้สัมภาษณ์ถึงการมาตรวจเยี่ยมงานครั้งนี้ดังนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็คือเจ้าหน้าที่มาจากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะร่วมกับโรงพยาบาลวารินชำราบนะคะค่ะก็จากกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคค่ะก็จะมาขอ ตรวจเยี่ยมประเมินนะคะสถานประกอบการก็คือคลินิกการแพทย์แผนไทยบ้านราชค่ะเพื่อจะ ประเมินเป็นเกณฑ์ของสถานประกอบการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะเนื่องจากว่าเราทางจังหวัดได้จัดทำเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะแล้วก็จะมีการปักหมุดสถานประกอบการค่ะซึ่งเราได้เล็งเห็นว่าทางสถานประกอบการคลินิกที่นี่ค่ะได้มีศักยภาพแล้วก็มีความพร้อมค่ะที่จะลองประเมินเข้าสู่สถานประกอบการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะก็เลยมาเยี่ยมในวันนี้ค่ะ
หนูไม่แน่ใจนะคะเป็นกลางคืนหรือเปล่าแต่ก็น่าจะกลางคืนละค่ะ
ข่าว เก็บตะไคร้ สมุนไพรสวน 204
ที่สวน 204 ซึ่งอยู่ห่างจากชุมชนราชธานีอโศกประมาณ 2 กิโลเมตร ได้ปลูกตะไคร้ไว้จำนวนมาก ในเช้าวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายน คุณปะซึ่งบุญบูรณกิติ ได้นำนักเรียนบางส่วนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 และปีที่ 4 รวม 10 คน ไปช่วยกันเก็บตะไคร้ เพื่อนำมาเป็นส่วนประกอบของการทำสมุนไพร เตรียมเครื่องแกง และข้าวครัวกลาง ประกอบอาหารค่ะ ตะไคร้ที่เก็บเป็นตะไคร้กรอบ เก็บง่าย การเก็บตะไคร้เริ่มต้นจากการเกี่ยวใบออก และกระจายกอตะไคร้เพื่อให้ดึงออกง่ายขึ้น จากนั้นก็ดึงหัวตะไคร้ออกให้เหลือเพียงกอละ 4-5 ต้น เพื่อกระจายพันธุ์ต่อ และจากนั้นได้นำหัวตะไคร้มามัดรวมกันเพื่อง่ายต่อการลำเลียง ส่วนใบตะไคร้ไม่ได้ทิ้ง หลังตัดเสร็จก็มัดเป็นกำๆ นำมาใช้สำหรับเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์สมุนไพร อบตัว การนวดต่างๆค่ะ การเก็บตะไคร้ของนักเรียนครั้งนี้ ทีมงานได้บูรณาการวิชา ดนตรี สุขศึกษา สังคม และภาษาอังกฤษไปด้วย
Five, 10.
Lemongrass.
แม้ระยะเวลาอันสั้น เพียง 2 ชั่วโมง ก็ทำให้เด็กๆ ได้ความรู้เพิ่มเติมได้พอสมควรค่ะ เรียกได้ว่าได้ทั้งงาน และความรู้ในเวลาเดียวกันค่ะ
สิ่งที่เด็กได้คืออันดับแรกพอลงงานนี้ให้เด็กรวมก่อนแล้วก็ให้เด็กรู้ว่า มีใครบ้างที่ไม่รู้จักต้นตะไคร้ เด็กก็บอกว่ารู้จักหมดครับแล้วก็ถามว่าประโยชน์ของตะไคร้เอาไปทำอะไรได้บ้างเด็กก็ตอบค่ะบางคนก็ไปทำอาหารทำสมุนไพรเอาไปทอดบ้างเอาไปยำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเด็กก็ตอบนะคะ